And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever you want in this only life, can we just be proud tonight?
ก็อยู่ผมtitiwatGamer เช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเกม Minecraft ออนไลน์แบบไม่ใช้ Wi-Fi ครับ ก็คือใช้แอปหลอกเครื่องว่าเราใช้ Wi-Fi ครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือ 2 แอปนี้ครับ คือ Xposed กับแอป Fake Wi-Fi ครับ ก่อนอื่นก็เปิดแอป Xposed มาก่อนเลยครับ เข้าไปตรงที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ค้นหาชื่อแอปว่า Fake Wi-Fi ครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอันนี้เลยครับ ก็กดตรงนี้ไป แล้วก็เลื่อนไปทางขวาครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเวอร์ชัน1.8 ครับ แค่นี้ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ แล้วเข้าแอปนี้มา แล้วก็กดเลื่อนหาเกม Minecraft ครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้ครับ หลังจากกดติ๊กถูกแล้วก็ให้กดเซฟครับ เมื่อเรากดตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้เข้าแอป Xposed อีกครั้งครับ แล้วก็กดไปตรงที่โมดูลครับ แล้วก็กดเลือกติ๊กถูกที่แอป Fake Wi-Fi ครับ หลังจากนั้นก็เข้าที่ Framework ครับ แล้วก็กดตรงที่ติดตั้งและอัปเดตครับ หลังจากนั้นมันก็จะรีสตาร์ทเครื่องใหม่ครับ แล้วเราก็เข้าเล่นเกม Minecraft ได้ตามปกติเลยครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ